ฟอร์ดิบอกเกอร์
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
เดี๋ยวก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้ง วันนี้เราก็อยู่กับเกม Far Cry 4 แล้ววันนี้เราก็จะพากันไปทัวร์นะฮะ ไปทัวร์ map อะไรงี้ ก็บอกก่อนเลยว่าใจไม่มาจริงๆ ความจริงจะเรียกว่าทัวร์ map ก็ไม่ได้อ๋อผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่า ความจริงแล้ว คือแบบว่าเราก็ได้ไปเปิดเสามาทั้งหมด3เสาแล้วนะ เราก็จะไปเปิดเสาอื่นด้วย ฉะนั้นเป้าหมายต่อไปที่เราจะเล็งก็คืออันนี้ เอาละเราก็ต้องเตรียมหาเครื่องบินของเราก่อน เครื่องบินลำน้อยของเราอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ขอดูก่อนว่าเครื่องบินอยู่ที่ไหน โอเค เครื่องบินอยู่ทางที่เราจะไปนั่นเองนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าใจมาพอสมควร เรียกว่ากูไม่กลับแล้วชั่วโมงนี้โอเค เที่ยวบินนี้รับรองว่ามีเพลินแน่นอน โอเค ไป เราก็ไปเปิดเสาอันอื่นต่อ จะได้แบบว่ามองเห็นได้ง่ายขึ้นและชัดเจนขึ้นด้วยทีเดียวเชียว เอาล่ะ ไป ได้เวลาเที่ยวบินมรณะแล้ว ไป ตอนนี้เราจะดูซิว่าเราจะสามารถยึดเสาได้หมดทั้งทุกเสาหรือเปล่า หรือว่าเราจะยึดได้ไม่ได้หมดกันแน่ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าจะระทึกใจพอสมควร นู่นไง เสาอยู่อีกประมาณ 1,300 เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่นะไกลพอสมควรเลยทีเดียว เฮ้ย บิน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 แลดูบินช้าจุงเบย จุงกระเบย จุงเลย เอาละเอาละตอนนี้เราถึงแล้วเราถึงแล้วเราถึงแล้วลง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 เราต้องลงเราต้องลงเราต้องลงหาที่ลงก่อนหาที่ลงเราต้องลงแบบอ่อนโยนอ่อนโยน ให้เหมือนกับจูบแก้มก้นของสาวน้อย จูบแก้มตูดของผู้ชายสิต้องบอกอย่างนั้นมากกว่านะเนี่ยลืมไปปะโถเอ๋ยโอเค เดี๋ยวที่เหลือเราก็คงจะต้องปีนขึ้นป๊าบไปตะขอตอนนี้ใจมาแล้วฮะกระโดดสิจ้ารออะไรปุ๊บโอเค เรียบร้อย เสานี้หวังว่าคงจะแบบว่าไม่มีอะไรมากมายนะ ดูก่อนเลย มันมีคนหรือเปล่าทำไมเสียงซาวระทึกแบบนี้ล่ะหรอที่นี่นะเราน่าจะแบบว่าปีนขึ้นไปได้ ใจมาสุดๆเลยที่นี่ โอเค เราขึ้นบันไดก่อนเลยอย่างแรกที่เราต้องทำคือการขึ้นบันได เดี๋ยวเสียงรถนี่มาใกล้หูมากคืออะไร ใจเย็นนะจ๊ะใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว ข้างในนี้ไม่ใช่แสดงว่าเราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งหรือเปล่า แต่ว่ามันก็น่าจะใช่เสานี้นะคิดว่า
I'd climb the bell tower and smash the radios myself if
โอเคเราต้องขึ้นไปทางไหนล่ะทีนี้แย่เลยแม่มเอ๋ย เฮ้ย รู้สึกจะมีแก๊งป่วนชวนหาเรื่องหรือเปล่าเนี่ย นี่มันฝั่งเรานี่ว่า แล้วเราจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าเราจะขึ้นยังไงโอเคเรารู้แล้วไปจำ เรียบร้อยงานนี้ทีเด็ดแน่นอน โอเคเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็มีแค่บันไดที่เราปีนแล้วเราก็ต้องขึ้นทางไหนเดี๋ยวขอหามุมก่อนหามุมดีๆ นั่นไงเจอแล้วโอ้โหเยี่ยมยอดจ้าชั่วโมงนี้ใจมาสุดๆฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวกระโดดไปอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจ สุดฤทธิ์สุดเดชกันเชียวแหมแค่หางตานิดเดียวก็สามารถสุดฤทธิ์สุดเดชได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยดุดันจิมจิม โอเคมีทางขึ้นอยู่หวังว่าคงจะไม่เป็นไรนะ รอดผลอยู่แล้วล่ะงานนี้ กระโดดอีกทีเพิ่มความมั่นใจอีกครั้งเอาล่ะค่อยๆขึ้นไปดีๆนะจ๊ะพ่อหนุ่มน้อยโอเค เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะเห็นเชือกอยู่ตรงนี้เอาชิปหายโอ้โหเกือบขึ้นไม่ทัน งานนี้ไม่หมูเลยบันไดมาจ้ะไม่ใช่ใบดัน เฮ้ยบันไดนั้นมันร้านขายของเล่นหรือเปล่าน่าจะใช่นะถุยคนละเรื่อง โอเคตอนนี้เราเจอกล่องแล้วไม่ใช่มันไม่ใช่กล่องนี่หว่า เป็นแค่ที่วางของแล้วก็วางเงินโอเคเรียบร้อยสับสวิตช์ปึ๊บ ดึงสายออกจากนั้นเปิดสวิตช์สับอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยคราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นของเรา พื้นที่ตรงนี้เป็นของกรู เข้าใจไหม พวกแก่งงงี่เง่าเต่าตุ่นไอ้พวกหนุ่มๆทั้งหลายเดี๋ยวจะจับตุ๋ยให้หมดเลยเฮ้ยเข้าใจไหมบิดหัวนมบิดหัวนม มีเสือด้วยแลดูเซ็กซี่จังเลยเสือจัง โอเคตอนนี้เราก็เคลียร์ไปแล้วได้ปืนมา แหมเป็นปืนกระบอกเล็กน่ารักเชียร์ ของไม่เอาแล้วกันเราไม่อยากแบบว่าจะเอาของอะไรดุดันขนาดนั้น หรือเราจะลงไปด้านนี้ด้านนี้มันเหมือนมีสมบัติโอ๊ยล่วง แต่แล้วพวกเธอ เดี๋ยวนะทำไมเราไม่เจอของเลยวะ หรือว่ามันอยู่ทางอื่นเราต้องไปหาทางอื่นหรือเปล่า ทางนี้แน่นอนเลย นี่ไงใช่ไหม ไม่ใช่หรอโอ้แย่เลยเดี๋ยวมันอยู่ทางไหนกันแน่ละเนี่ย เชฟโปโคลามาร์กเลยแก นี่ไงไม่มีเหรอแย่เลยงานนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหรือว่ามันอยู่ข้างนอกกันแน่เนี่ย อาจจะอยู่ข้างนอกก็เป็นได้อ๋อเจอแล้ว ตาบอดไปได้ยังไงไม่น่าเลย อย่างนี้นี่โดนงูฉกไปแล้วนะเนี่ยแย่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  โอเคตอนนี้เราก็ได้พื้นที่ของเรามาเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ต่อไปที่เราจะไปรับรองว่ามันต้องมีอะไรดุดันกว่านี้แน่นอนเลย รู้สึกว่าจะเปิดแมปมันก็ไปเรื่อยๆพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเราเราก็ไปอีกที่หนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ย ตกใจตายแล้วใจเย็นจ้าโห งานนี้นี่นกบ้านี่มาทำไมนกอินทรีด้วยนะสายตาดีเกินบางที เวลาอยากให้ช่วยงานดันไม่มาไอเวลาที่ไม่อยากให้มาดันมานี่คืออะไรเนี่ยเป็นคำตอบสุดท้ายเหรอ ขอขึ้นไปสับสวิตช์ก่อนก็แล้วกัน ชั่วโมงนี้ต้องเรียกว่าใจมาสุดๆฉุดไม่อยู่ โอ้โหทางนี่กระโดดอย่างเดียวเลย กระโดดอย่างเดียวเลย โอ้โห ระยะทางเหรอเนี่ยใจมาได้ไหมเนี่ยใจจะไม่มาแล้วเนี่ย แย่เลยนะเนี่ยโอ้โห เรียกว่าทางนี่บังกันเลยบังตาเลยเนี่ยบังตาบังใจ โอ้โห เดินแบบนี้โอ้โห ดุดันจริงๆ ดุดันขิงๆเลยแก ตายแล้วเดี๋ยวนะแล้วเราจะไปยังไงต่อ What the fuck จะบอกนะว่าเราต้องกระโดด ขึ้นไป ใช่ไหม จะบอกนะว่าอ้าวชิปหายล่วงลงมาอีก เวนเอ๋ย เฮ้ยตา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 ย ตายตายตายกระโดดขึ้นไปอีกทีหนึ่งสิ เดี๋ยวนะ เราต้องกระโดดไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหกระโดดไม่ถึงเว้ย เราต้องกระโดดไปทางไหนกันแน่ละเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนถีบกล่องก่อนแถวนี้ น่าจะมุดไปได้โอเคมุดไปได้นะฮะ เรียกว่าหน้าตาดีพอสมควร เดี๋ยวเราจะไปทางไหนต่อโอ้โหกระโดดขึ้นทางไหน เราต้องค่อยๆเดินใจร่มๆใจร่มๆใจร่มๆ ใจร่มๆใจร่มๆโอ้โห บรรยากาศ ใจร่มมากเลยชั่วโมงนี้กระโดดกระโดดเลยเดี๋ยวมันจะมีอะไรให้มาให้เสียวอีกไหมเนี่ย รู้สึก ร้อนๆ เหงื่อร้อนๆปาดออกจากตา มันแลดูดุดันขึ้นทุกวันไม่ว่าใครไม่ว่าหน้าไหนก็ดุดันเกินไปแล้ว รู้สึกสะเทือนใจและเสื้อในเป็นอย่างมากถุยตูไม่ได้ใส่เพราะตูไม่มี โอเค เอาล่ะได้เวลาแล้วไปพื้นที่ของเรา สับ ดึง จากนั้นสับสวิตช์บิดคันโยก โอเค พื้นที่นี้เป็นของตูเรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกว่ามันเป็นของเรา เพราะฝั่งนี้เป็นฝั่งเราฉะนั้นเราต้องไปปักทำลายเสาทิ้งเอ้ยไม่ใช่เอาเสาเอ้ยเดี๋ยวมีคนจระเข้ คาบอะไรเมื่อกี้ตะเภาทองเหรอโอ้โหตอนนี้เขายิงกันมันมากเอาแล้วดุดันมากเลย โอ้โห เอาล่ะตอนนี้มันก็เป็นพื้นที่ของเราแล้วงานนี้บอกเลยว่าใจมาสุดๆนะจ๊ะเราต้องไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยโอเค ปักไปทีนึงชิบหายใช้ไม่คุ้มเลยของพวกนี้แทนที่น่าจะใช้ให้คุ้มกว่านี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเราต้องดิ่งลงไปอย่างแน่นอนเลยชั่วโมงนี้ ค่อยๆดิ่งค่อยๆดิ่งโอเค ดิ่งแม่งเลย โอเคดิ่ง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 ใจเย็นจ้าโอเค เรียบร้อย เอาล่ะดึงออก โอเค ไปลุย งานนี้เราต้องลุยแล้ว เดี๋ยวขอดูก่อน ว่ามันเป็นจุด checkpoint ยังไง เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เสือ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  โอ้โว้โว้เสือเสือเสือ โหยตกใจหมดโถอีดีออก โอเคงั้นเราก็ ต้องล่อมัน ด้วยอันนี้ จากนั้นเราก็ ยิงคอกเสือมันให้พัง มันออกมายังมันออกมาฆ่าแล้วใช่ไหม เรียบร้อยงานนี้ เอาละบวกแม่งเลยนี่ไง ใจมาสุดๆ เรียบร้อยแล้วมึงงานนี้ตายห่ากันหมดทั้งคณะแน่ๆเลยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เราน่าจะสู้ไหวอยู่ ยังสู้ไหวอยู่ ทำลายทะลวง achievement มันให้ได้นี่ไง โดนไปอีกทีหนึ่งรับรองมันต้องตายมันยังไม่ตายอีกเลยเนี่ยมันหนังเหนียวเกินไปแล้ว เดี๋ยวนะใจเย็นพี่ใจเย็น เดี๋ยวมันยิงรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย ที่บ้านเป็นแลมโบ้เหรอเดี๋ยวเสือนี่มาไหมเสือใจเย็นเสือโอ้โหเสือคนเลี้ยงไว้เหรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องเสือใจเย็น บวกมาสิบวกมัน บวกไอ้พวกโน้นนู่นลูกใจเย็นจ้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไรเฮ้ยอะไร อะไรเฮ้ย ยิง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 หมวกโดดแล้วยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ยเชดโดเราตายแทน โอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อใน part หน้ากันละกัน สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาขอตั๋วเฉยโอเคเอาเป็นว่าเราก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่เราจะมาลุยกับไอ้พวกนี้กัน เราจะอย่าเพิ่งรับ quest หลักกันนะฮะ โอเคบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุจิมิจิมิ